อ่ะ มาดู CHELSEA อุ่นเครื่องกันบ้างสิ
โอ้โหเมื่อวานนี้สนามราชมังคลาเต็มเลยนะครับ CHELSEA พบกับไทยพรีเมียร์ลีกออลสตาร์ทีมรวมดาราไทยพรีเมียร์ลีกนี่แหละ
นี่
เขาเปิดตัวดูเชิญถ้วยอย่างสุดยอดนะครับน้อง
โอ้ย
Chompoo Araya นะครับลงมาเชิญถ้วยลงมากับคุณพี่วังฮะธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับเนี่ยดู Chompoo ลงมานี่นิ่งมาก
ทำงี้จริงเหรอฮะ
นิ่งมากคุณดูเชิญถ้วยลงมา
โอ้มันเสียวนะ
Chompoo องเสียวกันแต่เธอแบบมืออาชีพ
เอาเนาะ นิ่งๆเลย
นิ่ง นิ่งเลยกลัวไม่รู้
เกรง
สูงนั่นน่ะ
นี่แหละครับเป็นถ้วย Coke Super Cup นะครับ 2011 สวยเหมือนเดิมครับนี่
เราลากันไปด้วยภาพของ Chompoo อีกสักทีหนึ่งเบนซ์เอาไหม
โอ้ก็ถ้าได้เงินเท่า Chompoo ก็อยากได้อยู่
ได้เท่าไหร่
ก็ไม่รู้ค่ะแต่เขาเมากันว่าได้8 หลักนะ
โอ้
จริงเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ว่าเสียงน่าดูเหมือนกันนะดู
ถ้าเบนซ์ขึ้นไปขาจะนิ่งงี้ไหม
โอ้แต่
<laughs> หนูว่าหนูคงจากตัวดำคงเป็นตัวขาวเลยอะค่ะ
ซีดใช่ไหม
ซีดนะคะใช่
เอาละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ